สวัสดีค่ะ นี่เรามาสังเกตหน้าเรานะ นี่วันนี้จะล้างหน้าเป็นวันที่ 12 แล้วนะ ก็หน้าก็เนียนแบบ เนียนนะ แต่ผิวมันสีแทนนะคะ โอเค ล้างหน้าด้วยทามเมสบับเบิ้ลกันวันที่ 12 แล้วจ้า โอเค 5 จุดจ้า นวดไปเลยค่ะ นวดแล้วเดี๋ยวเรามาร์คทิ้งไว้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นฟองฟู โอเค มีเด็กมาสอดแทรก แป๊บเดียวนะคะเขาก็จะเป็นฟองฟูขึ้นมาแบบนี้ เราก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เพราะว่าเขากำลังมาร์กหน้าให้เราทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึกเลย สะอาดหมดจดนะคะ วันนี้ดูรอบเหมือน เสียงฟองนะ แล้วฟองฟูของเขาเนี่ยเหมือนคล้ายๆเม็ดทรายเม็ดสครับนะคะ ถ้าเรานวดนวดนวด นี่นะคะ รอบดวงตานะคะ อย่าลืมจ้า ตัวนี้ใช้ล้างเครื่องสำอาง เดี๋ยววันไหนแต่งหน้า อันนี้อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้แต่งหน้าไปไหนนะคะ เดี๋ยววันไหนแต่งหน้าแล้วก็จะล้างให้ดูเลยนะคะ แล้วก็มาลองมาล้างพร้อมกันเลย ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ปกล้างเครื่องสำอางได้ดี โอเค อยู่ใกล้ๆ หน้าเขาจะใสๆ ถึงจะผิวสีแทนก็หน้ายังใสนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างหน้าก่อน มาแล้วจ้า ล้างหน้ามาใหม่ๆเลย โอเค ดูสังเกต หน้าก็จะเป็นเงาๆใสๆขึ้นนะ อุปทานตัวเองหรือเปล่า ก็สังเกตนะคะ โอเค ดูตามหน้าผาก แก้มนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ ทามเมสบับเบิ้ล12 วันแล้ว